ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะเน่ก็จะมาแชร์เมนูที่เราทำง่ายๆที่บ้านเลยนะคะ ก็คือเป็นเมนูกาแฟ ทรีอินวัน ค่ะ อืมอร่อย ดื่มง่ายเลยอะ วิปครีมเค็มๆนิดๆอร่อย มีความโกโก้ กาแฟ อันนี้โอเคเลยนะ คือเขาก็จะมันๆ สวัสดีค่ะ ใน Oriental Coffee นะคะ ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะเน่ก็จะมาแชร์เมนูที่เราทำง่ายๆที่บ้านเลยนะคะ ก็คือเป็นเมนูกาแฟ ทรีอินวัน ค่ะ วันนี้นะคะเน่จะมาแชร์ ห้า เมนูที่เราจะทำจากกาแฟ ทรีอินวัน นะคะ เพราะว่าเชื่อว่าหลายๆคนนะคะก็น่าจะแบบอยู่บ้านดื่มกาแฟ ทรีอินวัน ง่ายๆ แต่ทีนี้วันนี้เราจะมาทำให้มันง่ายด้วยแล้วก็อร่อยด้วย แล้วก็จะได้มีเมนูแปลกๆใหม่ๆอร่อยๆทานนะคะวันนี้นะคะเนี่ยก็เลยใช้เป็นตัว เนสกาแฟ ทรีอินวัน อันนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าไม่ได้เป็นการโฆษณาหรืออะไรให้เขานะคะ พอดีว่าเนี่ยอยากจะมาแชร์เมนูแชร์สูตรนะคะก็เลยใช้เป็น เนสกาแฟ ทรีอินวัน แต่ว่าถ้าหากว่าใครมีของเป็นยี่ห้ออะไรที่บ้านก็ลองใช้ดูได้เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่เมนูแรกกันนะคะ ค่ะสำหรับเมนูแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำคาเฟ่ลาเต้กันค่ะสำหรับคาเฟ่ลาเต้นะคะเนี่ยก็จะมีส่วนผสมคือกาแฟ ทรีอินวัน สองซองค่ะ แล้วก็มีนมสด ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ นมสด หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ นมสดรสจืดนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มต้นค่ะ เริ่มต้นใส่นม ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ ลงมา แล้วก็ กาแฟสองซองค่ะ ตัดเลย เทลงมาเลยนะคะ พอเราเทเสร็จแล้วนะคะ ก็เอาก้านปั่นนะคะ มาปั่นเลยค่ะ พอเราปั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นมสดค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ เทใส่แก้วที่เราเตรียมเอาไว้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็เอากาแฟปั่นของเราเนี่ยค่ะ เทตามลงไปเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ เมนูแรก คาเฟ่ลาเต้ค่ะ จากกาแฟ ทรีอินวัน นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ อืม อร่อย ดื่มง่ายเลยอ่ะ อืม แต่หวาน <laughs> ค่ะ ก็เอาไว้ทำง่ายๆที่บ้านอย่างนี้เลยนะคะ อ่ะ มาดูเมนูที่สองกันค่ะ เมนูที่สองนะคะ เราให้ชื่อว่าเป็นเมนู salt coffee ค่ะ salt coffee นะคะ เนี่ยก็จะมีส่วนผสมอย่างนี้ค่ะ เนี่ยจะมีวิปปิ้งครีมนะคะ ห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่เกลือกันเล็กน้อยนะคะ แล้วก็มีน้ำร้อนค่ะที่ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็กาแฟ ทรีอินวัน สองซองนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นค่ะ เริ่มต้นนะคะ เนี่ยก็จะใส่วิปปิ้งครีมค่ะ ห้าสิบมิลลิลิตร แล้วเราก็จะใส่เกลือลงไปนิดหน่อยพอนะคะ ประมาณว่าแบบแบบนิดเดียวอะค่ะ แต่ว่านี้พอดีเกลือที่บ้านจะเป็นแบบนี้นะคะ ใส่ไปนิดเดียว แล้วเราก็ปั่นนะคะ ปั่นให้วิปครีมเป็นเนื้อเนียนแบบนี้นะคะอ่า แล้วเราก็น้ำร้อน หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ เทกาแฟ ทรีอินวัน สองซองนะคะ เทลงในน้ำร้อนได้เลยค่ะ แล้วเราก็คนให้เข้ากันค่ะ กาแฟเราละลายเสร็จแล้วนะคะ ก็เทใส่แก้วได้เลยค่ะ แล้วเราก็เทวิปครีมนะคะ ตามลงไปเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ กับเมนู Salt Coffee นะคะ จากกาแฟ ทรีอินวัน ค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะว่าแก้วนี้เนี่ยเป็นยังไง เดี๋ยวนี้ชิมนะคะ อืม อร่อยอะ วิปครีมเค็มๆนิดๆ อร่อย อืม โอเคค่ะ เมนูที่สอง Salt Coffee เรียบร้อยแล้วค่ะ อร่อยด้วย เมนูที่สามนะคะ เราให้ชื่อว่าเป็นเมนูคาเฟ่มอคค่าค่ะ เรามาทำมอคค่าง่ายๆที่บ้านกันนะคะ วัตถุดิบที่เราใช้กับเมนูคาเฟ่มอคค่านะคะ ก็จะมีกาแฟ ทรีอินวัน สองซองนะคะ น้ำร้อน ห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็มีผงโกโก้เนี่ยใช้เป็นโกโก้ของ Oriental Coffee นะคะ แล้วก็มีนมสดรสจืดค่ะ ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ เริ่มต้นนะคะ เราก็มาเอากาแฟสองซองเนี่ยค่ะ เทใส่ในน้ำร้อนก่อนเลยนะคะ เทเรียบร้อยแล้วคนให้ละลายค่ะ ให้กาแฟละลายก่อนนะคะ พอกาแฟละลายเข้ากันดีแล้วค่ะ เราก็เอาช้อนนะคะ ช้อนชาเนี่ยค่ะ ใส่โกโก้ไปนะคะ สองช้อนชาค่ะ หนึ่ง สอง แล้วเราก็คนให้กาแฟกับโกโก้เขาละลายเข้ากันนะคะ พอละลายเข้ากันเรียบร้อยค่ะ เน่ก็จะเทนมใส่แก้วนะคะ นมสด หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร เมนูนี้เราจะทำเป็นแบบเย็นนะคะ ใส่น้ำแข็งค่ะ พอเราใส่น้ำแข็งเต็มแก้วแล้วค่ะ เราก็เอากาแฟโกโก้ที่เราละลายเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะ ท็อปหน้าลงไปเลย เรียบร้อยค่ะ เราก็ได้มาเป็นคาเฟ่มอคค่าที่บ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ โรยผงโกโก้อีกนิดนึงก็ได้นะคะ อ่า โรยผงโกโก้อีกนิดนึงเพื่อความสวยงาม อ่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ มีมอคค่าง่ายๆที่บ้านละ อืม ได้เลยนะ มีความโกโก้ กาแฟ อืม เห็นไหม มีกาแฟทรีอินวันนะคะ เราอยู่บ้านค่ะ จะได้แบบว่าไม่เบื่อนะคะ มีเมนูให้ทำตั้งเยอะแยะเลยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวมีมาดูเมนูต่อไปกันนะคะ เมนูที่สี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำเป็นคาปูชิโน่กันบ้างค่ะ คาปูชิโน่นะคะ ในเมนูนี้เนี่ยเน่ก็จะเตรียมน้ำร้อนนะคะ เอาไว้ที่ สี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็มีกาแฟสองซองนะคะ แล้วก็มีนมสดรสจืดค่ะ ที่ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ค่ะ เดี๋ยวเน่จะเอานมสดรสจืดเนี่ยไปเข้าไมโครเวฟนะคะ ประมาณ สามสิบ วินาทีค่ะ ให้เขาร้อนก่อนนะคะอ่ะเดี๋ยวนี้ไปเข้าไมโครเวฟก่อนค่ะ เน่ก็เอานมไปเข้าไมโครเวฟมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเน่ก็จะปั่นค่ะ คาปูชิโน่เราต้องการฟองนมนะคะ ก็ปั่นเลยนะคะ พอเราเนียนได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็มาผสมกาแฟสองซองค่ะ ใส่ในน้ำร้อน อ่า นี่ก็เทกาแฟเลยนะคะ สองซอง ใส่ในน้ำร้อน สี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ คนให้เข้ากันให้ละลายนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็แก้วมาค่ะ แล้วเราก็เทนมของเราใส่ลงไปเลยนะคะ อ่า นมที่มีฟองนมเนี่ยแหละค่ะ เทลงไปเลย เสร็จแล้วเราก็เอากาแฟค่ะ เทตามลงไปเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ แค่นี้เราก็จะได้คาปูชิโน่ทานที่บ้านแล้วค่ะ ง่ายไหมคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาชิมคาปูชิโน่ของเรากันนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมคาปูชิโน่กันนะคะ ก็จริงๆจะบอกว่า <laughs> จะดื่มขึ้นมา อ่ะ ลองดื่ม ลองดื่ม อืม ดีเหมือนกันเนาะ แล้วก็ได้อารมณ์แบบตักฟองนมเนียนๆทานไปด้วยนะคะ อืม ก็โอเคเลยอ่ะ อ่ะ อันนี้เมนูที่สี่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเมนูที่ห้ากันค่ะ เมนูที่ห้านะคะ เน่ให้ชื่อว่าเป็นเมนู Double Shot Shake นะคะ ทีนี้ Double Shot Shake ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมีส่วนผสมอย่างนี้นะคะ น้ำร้อน สามสิบมิลลิลิตร ค่ะ กาแฟ สอง ซองค่ะ ทรีอินวัน แล้วเนี่ยจะมีนมสดรสจืดนะคะ เจ็ดสิบห้ามิลลิลิตร ค่ะ มีวิปปิ้งครีม เจ็ดสิบห้ามิลลิลิตร นะคะ ก็วิปปิ้งครีมยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ทีนี้เราจะมี shaker มาช่วยด้วยนะคะ เพราะชื่อเมนูของเรา Double Shot Shake นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาละลายกาแฟกันก่อนค่ะ นี่ก็ใส่กาแฟสองซองนะคะ ลงมาในน้ำร้อน สามสิบมิลลิลิตร ค่ะ เสร็จแล้วก็ละลายให้เข้ากันนะคะ เข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ เน่ก็จะมาเทนมสดค่ะ เจ็ดสิบห้ามิลลิลิตร นะคะ ใส่ไปเลยค่ะ วิปครีม เจ็ดสิบห้ามิลลิลิตร นะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ใส่น้ำแข็งนะคะ ลงไปนิดหน่อยค่ะ ตามด้วยกาแฟที่เราละลายไว้แล้วค่ะ แล้วเราก็จัดการเขย่าเลยค่ะ เช็คเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ เราก็เทใส่แก้วได้เลยนะคะ อ่า ดับเบิ้ลช็อตเช็คของเรานะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าค่ะเราได้รสชาติเป็นยังไง เดี๋ยวมาชิมกันนะคะ ต้องใส่หลอดไหมเนี่ย อืมอันนี้โอเคเลยนะคือเขาก็จะมันๆ อืมอร่อย จริงๆแล้วเน่ไม่ค่อยทานเท่าไหร่นะคะกาแฟทรีอินวัน แต่ว่าอันเนี้ยค่ะคือมานึกว่าเวลาที่เราอยู่บ้านกันหลายๆบ้านนะคะก็น่าจะใช้กาแฟทรีอินวันใช่ไหมคะเน่ก็เลยว่าอ่ะถ้าอย่างนั้นเราทำให้การอยู่บ้านของเราไม่น่าเบื่อนะคะทานกาแฟทรีอินวันแล้วก็มาทำเป็นเมนูต่างๆแบบนี้แล้วค่ะมาแชร์ให้เรียบร้อยแล้วนะคะกับห้าสูตรเมนูกาแฟจากกาแฟทรีอินวันค่ะอยู่บ้านทำง่ายๆหรือจะทำขายก็ได้นะคะก็ลองดูค่ะเน่มาแชร์ให้เรียบร้อยแล้วนะคะถ้าดูแล้วชอบไม่ชอบมาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะหรืออยากจะแนะนำติชมอะไรเพิ่มเติมยินดีมากๆเลยค่ะอยากจะให้เน่มาแชร์ความรู้เรื่องอะไรหรือเมนูอร่อยๆยังไงก็บอกมานะคะเดี๋ยวเน่จะหาสูตรดีๆเมนูอร่อยๆมาแชร์ให้ค่ะถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะกดติดตาม Subscribe Oriental Coffee Channel กดกระดิ่งกันด้วยจะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆค่ะสำหรับวันนี้กับห้าเมนูกาแฟ ทรีอินวัน มาแชร์ให้เรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณมากๆที่ติดตามค่ะขอบคุณค่ะ